สวัสดีครับเพื่อนๆ
แต่แหลนได้เที่ยว
วันนี้เราก็จะ
อร่อย วันนี้เรามาเต็ม
ไปกางเต็นท์กัน
ใช่
แถวบ้านนี่แหละ
<laughs> ไม่ต้องกลัว
เพราะว่า เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด ไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้นะครับ
เราก็จะไป
ก็เลยมีที่กางเต็นท์เปิดใหม่
อุ๊ย อะไรอะ กระดูกหมา มาอ้นถือให้ไหม
ตอนนี้กำลังออกจากบ้านนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังออกจากบ้าน เพื่อที่จะไป
เลควิว
ใช่
รีสอร์ท
โอ้ย อาจจะกระดุกกระดิกนิดนึงเพราะมือไม่นิ่ง
อยู่ห่างจากบ้านไม่ถึง10 โล
<laughs> ตอนนี้ก็ 11 โมง นิดๆเอาเด็กน้อย
โอเค เดี๋ยวไปใกล้ๆแล้ว
ใช่
ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
โอเค เล็กวิวเขาเขียว
เรามาถึงแล้วจังหวัดชลบุรี
โทรเช็คก่อนเพราะเขาจำกัดคนนะ มาไม่มาแจ้งจะได้รู้พื้นที่ อ้นกำลังออกบ้านกัน
ถนนสวยๆนะครับแถวนี้ ชลบุรีมีดี เยอะแยะ <laughs>
อืม กูถ้ามึงมามึงก็ต้องมีเตาย่างนะไม่มีเตาย่างนะ โจต้องบอกว่าสวัสดีวันเด็กด้วยนะ
โอ้แป๊บเดียวครับ
น่ามีคนกลางแล้วด้วยอ่ะ
จากบ้านเรามา อุตส่าห์มาเร็วๆจะหาทำเลดีๆนะเนี่ยไม่ทันแล้ว
ไม่แน่นะ เตรียมตัวก่อน
จะเอาริมน้ำสักหน่อยสงสัยจะอด
ไม่แน่หรอกเขาอาจจะยังไม่เก็บ
เข้านี้หรอ ใช่
ออกจากบ้านมา <laughs> กี่นาทีถึง
ไม่ถึง20 นาทีเลยขับชิวๆ
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะเพราะว่าเหมือนประมาณว่าคือเขาอะ จำกัดคนแล้วก็ ที่เราจองไว้
สำนักงานอยู่ไหนนี่เหรอ
อืม
นู่นไปนู่น ที่นี่เขาต้องจองนะครับ walk in ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ส่งคุณแม่ไปลงทะเบียนก่อนนะครับ เสียดายมาขนาดมาเร็วแล้วนะจะเอาที่ ริมน้ำเดี๋ยวจะอด เดี๋ยวลองไปดูอีกทีหนึ่ง มีคนเข้ามาจองกันเร็วมาก มีแก๊งนกฮูก
เต็นท์เดียวค่ะ ตรงมุมก็กางได้อะค่ะ
โอเค หลังจากเดินดู อันนี้ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนกันด้วยฮะ ไอ้ทำเลสวยๆก็โดนไอ้นี่ไปแล้ว <laughs> เราเลยขยับมาปลายๆอย่างนี้หน่อยเนาะแม่เนาะ ก็เห็นน้ำเหมือนกัน วันนี้ร้อย
ได้อยู่
วันนี้100 กว่าชีวิตนะครับเขาบอก
ถ้าขยันก็ลงไปข้างล่างเขาก็ไม่ว่านะ
แต่ไม่สวยอะ <laughs> ข้างบนดีกว่า
ก็บนนะ
โอเค
งั้นก็
โอ้ยตอนกลางเลยไม่ได้ ถ่ายเลย แดดมันแรงมาก ก็เลือกทำเลตรงนี้ นะครับ กางทาร์ปก่อนแล้วก็เต็นท์ตอนนี้กำลังใส่หลังคา ไม่มีหลังคาแล้วมันจะน่าเกลียด โอเค แป๊บหนึ่ง